ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่องนินจูอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสคริปต์ Quality นะครับ เป็นสคริปต์ไก่ตันของคนไทยนะครับ แล้วก็สคริปต์ Banana เป็นสคริปต์ของไก่ตันของเวียดนามนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการ vs กันนะครับว่าสคริปต์ค่ายไหนเนี่ยจะทำไก่ตันได้ไวกว่ากันนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะมาเปิดใน Mumu Player นะครับ เป็นการ test เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ Mumu กันนะครับในการเปิดไก่ตัน โดยที่การตั้งค่าใน Mumu เนี่ยผมจะปรับเหมือนกันทั้งสองเครื่องเลยนะครับ ก็คือ ซี พี ยู ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ RAM อยู่ที่สองเนาะ แล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ยผมจะปรับอยู่ที่ สิบ นะครับ โดยผมจะทำการทดสอบเครื่องละ ยี่สิบ จอนะครับ โดยใช้เวลาเนี่ยทำการ test ทั้งหมด สาม วันนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมาอัปเดตทีนึงนะครับ โดยที่ของที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมี log ของ Hermanos Tool ของ Horse นะครับ แล้วก็สคริปต์ของ Quality แล้วก็ Banana นะครับ One Click ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ add account มาครบหมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอทำการ add script นะครับ อันนี้ผมใส่หมดแล้วนะ แล้วผมจะมาเปิด log ที่ใช้วันนี้เป็นของ Hermanos นะครับ ใครไม่มีก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ใต้คำอธิบายเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ รอมันเปิดครบนะครับ โอเค ตอนนี้มันเริ่มเข้าเกมแล้วนะครับ เรามาดูกันใน log กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะ refresh แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมันเปิดครบเนี่ย ผมจะกลับมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บว่ามันจะเปิดครบหรือเปล่า อันนี้เนี่ยผมจะเริ่มฟาร์มตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็น Quality นะครับ เข้าเกมแล้ว ระหว่างรอไก่รีจอยจนครบเนี่ย ผมขอฝากนิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่จะเปิดไก่บน Mumu หรือว่าบนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ยังไม่มีตัวด้านของ Seliware แล้วก็ Delta เนี่ย ก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยได้แปะทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็รวมถึง config ของ Banana Quality แล้วก็สคริปต์ของ Banana แล้วก็ Quality นะครับ อยู่ใต้คำอธิบายของผมเลยนะครับ ตอนนี้ Quality เหมือนจะรีจอยจนครบแล้วครับ อ่า Banana ก็รีจอยเหมือนจะใกล้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอ log มันขึ้นครบ ยี่สิบ ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เปิดครบทั้งสองเครื่องแล้วนะครับ Banana สิบเก้า จอนะ เดี๋ยวรออีกจอหนึ่งแป๊บ โอเค ตอนนี้ไม่มีจอไหนหลุดก็น่าจะครบแล้วละครับ เออเวลาที่ผมเปิดเสร็จเนี่ยจะเป็น เก้าโมงห้าสิบสาม นาทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเช็คอีกทีนะครับ เป็นพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม ประมาณ สิบโมง แล้วก็ไก่เนี่ยผมจะทำการเช็คทุก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ เพื่อดูความเรียบร้อยว่าสคริปต์หรือว่าเกมมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ คือการเปิดไก่ตันเนี่ยทุกคนต้องมาเช็คอยู่แล้วนะครับว่า Script เนี่ยหรือว่าเกมเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพื่อจะไม่เปลืองค่าไฟนะ เพราะว่าถ้าเปิดไปแล้วแบบ สคริปต์หรือว่าเกมมันมีปัญหาเนี่ยเราก็จะเสียค่าไฟไปฟรีครับ ตอนนี้เปิดครบ ยี่สิบ จอนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปวันพรุ่งนี้ประมาณ สิบโมงเลยนะครับ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมา หนึ่ง วันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ สิบสาม นะครับ เพิ่งตื่นนะครับ ตื่นมาเช็คไก่ประมาณตอนเที่ยง ห้าสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า ไก่ที่เราเปิดทิ้งไว้เนี่ยบานาน่ากับควอตี้เนี่ยเลเวลมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือบานาน่าแล้วก็ควอตี้อยู่โลกสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คของกันทีละอย่างเลยดีกว่า เริ่มจากเวลก่อนเลยเนาะบานาน่าจะมากสุดอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย นะครับอืมเลื่อนลงมาตัวข้างล่างนี้จะเป็นควอตี้ละ แล้วก็ผลเนี่ยจะเก็บเข้ากล่องหมดเลยนะครับ เป็นพวกเยติแมมมอสโดนัทอะไรพวกนี้นะครับบานาน่าเนี่ยจะมีบางตัวที่มีกระจกแล้วนะครับ แล้วก็มีพวกวาคิลี่แล้วนะ ส่วนเงินเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพบ้างดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตฟิลเตอร์นะครับ มันจะได้ดูง่ายหน่อยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอฟิลเตอร์แป๊บ โอเค ตอนนี้ผมมาดูแต่คุณภาพนะครับ ซึ่งเวลเนี่ย ตอนนี้ก็คือมีตันแล้วนะ บางตัวเนี่ยเออบางตัวก็ยังไม่ตันนะครับ ตัวนี้ก็ human แล้วนะครับ แล้วก็ผลเนี่ยผมผมได้ล็อกเป็นผลไฟไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนผลพระแล้ว เดี๋ยวรอมันได้ผลพระแล้วก็กินผลพระนะครับ นี่ผลไฟ awake หมดแล้วนะครับ แล้วก็โอ้เปิดไว้แค่ อันนี้หนึ่งวันนะครับ นี่หนึ่งวันนี่บางตัวนี่หมวกกระจกแล้วนะครับ ก็คือมันพร้อมดึงคันโยกเลยนะครับทุกคน เมื่อวานเนี่ยผมเปิดไว้สิบโมงนะครับ แล้วตอนนี้ผมมาดูตอนเที่ยงห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งวันกับอีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะ โอ้โห เยอะมากเลยครับ นี่ตัวนี้ก็หมวกกระจก หมวกกระจก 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 รอดึงคันโยกอย่างเดียวนะครับ ส่วนผลก็ตื่น ตื่นจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมลกเป็นผลไฟเนี่ย อันนี้ก็ผลพระตื่นนะ ผลพระ ผลพระ นี่ผมเปลี่ยนให้มันไปกินผลพระละ เดี๋ยวเราเนี่ยจะตัดไปดูวันที่ สิบสี่ หรือว่าวันที่สองนะครับ พรุ่งนี้ประมาณเที่ยง เราจะดูกันว่าบานาน่ากับคอตี้เนี่ยมันจะไปถึงไหนกันแล้ว แล้วก็ของเนี่ยมันจะได้เยอะไหมนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สองของการเปิดไก่ตันแล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมได้อัดคลิปในวันนี้เนี่ยก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ในวันที่ สิบสี่ ก็เปิดครบสองวันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาดูของกันนะครับว่าค่ายคอตี้กับบานาน่าเนี่ยจะได้ของเท่าไหร่กันนะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมเนี่ยที่ผมเปิดนะครับก็คือเครื่องละยี่สิบจอเนาะ เปิดในมูโม ตอนนี้เนี่ยหกหมัดมีทั้งหมดสามสิบห้าตัวแล้วนะครับ ก็แปลว่าได้มาเยอะอยู่นะครับ กระจกก็ประมาณยี่สิบตัวนะ แล้วก็ดึงคันโยกไปแล้วตัวหนึ่งอันนี้ไม่รู้ของค่ายไหนนะครับ เพราะผมยังไม่ได้เริ่มดูข้างล่างนะครับ ส่วนโมจิเนี่ยเก็บเข้ากล่องนะครับ อันนี้เป็นโมจิในกล่องนะ แล้วก็มีเยติ เดี๋ยวเราฟิลเตอร์มาดูแต่ของควอตี้ก่อนนะครับ มาดูที่เวลกันนะครับ ในวันที่สองควอตี้ก็คือเวลตันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้บอกฝึกเวลตัน สองพันแปดร้อย แล้วก็ผลเนี่ยจะเป็นผลที่ผมล็อกให้เวกก็จะเป็นพวกพระนะครับ โมจินะครับ ที่ผมให้มันทำตื่นนะ แล้วก็แมกมา มีแค่นี้นะครับ config นี้ผมไม่ได้ปรับอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผลพระเนี่ยมันตื่นแล้วนะครับ นี่ ส่วนดาบก็จะเริ่มหาดาบคู่แล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าบางตัวเนี่ยจะมียามะแล้วก็ทูชิถะแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือทำดาบคู่นะครับ อย่างตัวนี้นี่จะทำดาบคู่ ในส่วนของหมัดนะครับ ก็จะเป็นหกหมัดใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะ ที่ยังเป็นแบบห้าหมัดสี่หมัดอยู่ แล้วก็ผลในกล่องเนี่ยเอ่ออันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะข้ามไปแล้วกัน แต่ว่าเราจะไปดูในด้านของเงินม่วงก่อนนะครับ กับพวกหมวกกระจกเนี่ยนะ ก็จะเห็นได้ว่าคอตี้เนี่ยได้หมวกกระจกมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งเนี่ยดึงคันโยกไปแล้วนะ นี่เงินม่วงก็เยอะมากเลยนะครับ ต่อมาเรามาสลับดูของบานาน่ากันบ้างดีกว่านะครับบานาน่า ผมจะให้ดูตัวที่เวลเยอะที่สุดก่อนนะครับบานาน่านี้ตอนนี้มีเวลตันสองตัวแล้วครับส่วนตัวอื่นนี้ก็ยังฟาร์มเวลกันอยู่นะส่วนตัวนี้ไม่ on ไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คไก่ดูทีนะครับแต่ว่ามาดูของที่ได้ก่อนดีกว่าตอนนี้ดาบที่ได้นะครับก็อุ้ยได้ยามาเยอะอยู่นะครับเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยามาหมดแล้วนะรอเหลือหาทูชิทะนี่ตัวนี้ได้ยามากับทูชิทะมาแล้วนะครับก็เป็น god นะของบานาน่านี่เหมือนจะ god เกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับเหลือที่ไม่ god อยู่เป็นสองตัวนะครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้ที่ยังไม่ god นะครับแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเงินม่วงกับหมวกกระจกกันบ้างดีกว่านะครับเงินม่วงนี่เหมือนจะมีการใช้ไหมนะครับหมวกกระจกเข้าวันที่สองก็ได้น้อยอยู่นะครับถือว่าได้น้อยเลยนะแต่ว่าเรามาดูทางด้านของผลกันบ้างดีกว่านะครับคือบานาน่าเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะไม่กินผลให้นะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ใช้บานาน่าเนี่ยก็คือเขาจะไปฟาร์มเวลกันอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันฟาร์มไวแล้วเขาจะใช้สลับกับสคริปต์อื่นๆในการหาผลนะครับก็จะเป็นพวกมารุอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้คู่กับมารุนะครับในการแบบฟาร์มเวลเสร็จแล้วฟาร์มของต่อนะเดี๋ยวเราสลับไปดูจอไก่ตันที่เราเปิดกันเลยดีกว่าครับนี่อันนี้ก็จะเป็นของฟอร์ตี้นะครับอันนี้คือกำลังฟาร์มอยู่นะนี่ส่วนใหญ่ใช้ผลพาหมดแล้วนะครับเออตัวนี้เป็นโมจิแล้วก็ผลไฟโอเคสลับมาดูบานาน่าบ้างดีกว่าครับเนี่ยครับของบานาน่าของบานาน่าเนี่ยถ้าเปิด hop มันก็จะ hop เรื่อยๆเลยนะครับ hop บ่อยอยู่นะครับแล้วก็ด้วยปัญหาตอนนี้ก็คือติด captcha ตอน rejoin เนาะถ้ามัน hop บ่อยๆก็จะแบบนี้เลยติด captcha ตอน rejoin อืมบานาน่าได้ของเยอะเหมือนกันนะมีสกูกีตาร์แล้วแต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่ไม่กินผลให้นะครับในด้านของจอไก่ก็จะประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยวันสุดท้ายนะครับวันที่สามเดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีนะครับว่าของมันเนี่ยได้เยอะหรือเปล่านะครับผมจะยิงเข้าชีทไว้นะครับเผื่อใครจะเอาไปดูผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อทุกคนจะเอาไปตัดสินใจดูนะครับว่าจะใช้ค่ายไหนในการฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับในวันที่สาม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับคือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะครับคือไก่ผมเนี่ยแตกนะตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> แล้วก็กู้ไม่ได้นะครับก็เพิ่งกู้ได้ตอนนี้แหละของบานาน่าเนี่ยจะหายไปหนึ่ง ไอ ดี นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเพิ่มนะนี่อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของเมื่อวานนะครับก่อนที่มันจะแตกไปให้ผ่าตื่นนะครับของก็ประมาณนี้ครับซึ่งมันได้ออฟไลน์ไปทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งวันเต็มนะครับแตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะบวกเวลาให้มันนะครับเป็นสามทุ่มพรุ่งนี้นะครับผมค่อยมาเช็คอีกรอบนึงนะครับคือผมจะบอกว่าการเปิดไก่ตันเนี่ยแล้วมันแตกเนี่ยคือตอนนี้เป็นปัญหาทั่วไปนะครับถ้าใครที่เจน ไอ ดี ค่ายดีๆหน่อยก็จะมีตัวกู้มาให้นะครับกู้ ไอ ดี ติดกุญแจแต่ว่าร้านที่ผมซื้อเนี่ยคือตัวแก้ captcha เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับแล้วผมเพิ่งกู้ครบนะสี่สิบตัวใช้เวลานานอยู่นะครับของบานาน่าหายไปตัวหนึ่งก็จะเหลือสิบเก้าตัวนะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดเพิ่มอีกหนึ่งตัวเอาเป็นว่าบานาน่าตัวที่เปิดใหม่นี้ผมจะไม่นับนะครับเดี๋ยวผมขอไปเปิดแป๊บนึงนะครับแล้วเปิดครบเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนึงเนาะตอนมัน on ครบทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการเช็ค ไอ ดี อีกรอบนึงนะครับเครื่องที่เปิดควอตี้กับเครื่องที่เปิดบานาน่าเนี่ย ไอ ดี จะหายไปเครื่องละหนึ่ง ไอ ดี นะครับเพราะว่า ไอ ดี มันแตกนะครับผมแล้วก็กู้ไม่ติดด้วยผมเลยทิ้งไปเลยนะครับก็จะเป็นเครื่องละยี่สิบ ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะมี ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่มมาหนึ่ง ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี เวลหนึ่งเนาะเนี่ยครับเครื่องละยี่สิบเดี๋ยวผมค่อยมาดูต่ออีกทีนะครับว่าสองตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันฟาร์มได้เวลเยอะไหมครับที่ครับแล้วผมจะเปิดนะแล้วรอมันรีจอยสักครู่โอเค ตอนนี้ก็สี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูผลอีกทีพรุ่งนี้สี่ทุ่มนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้วนะครับทุกคน ผมปล่อยให้ไก่มาเลยมาประมาณหกชั่วโมงแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมเปิดตั้งแต่สามทุ่มนะ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ บานาน่ามัน off แล้วนะ เพราะว่าดิสผมเต็มนะครับ โอเค เรามาเช็คของกันก่อนดีกว่าครับทุกคน ภาพรวมตอนนี้ก็คือมีหกหมัดทั้งหมดสามสิบเจ็ดตัวนะครับ จริงๆมันควรมีทั้งหมดสี่สิบนะครับหกหมัดเนี่ย เพราะว่าไก่ผมแตกนะครับ แล้วผมย้ายไปสามตัวเนาะ ส่วนดาบคู่ก็ทั้งหมดสิบเก้าตัวนะครับ คิซุเนะในกล่องห้าตัว แล้วก็เยติในกล่องสี่ตัวนะครับ อันนี้เป็นโมจิในกล่องน่าจะของค่ายบานาน่านะครับ ที่เก็บให้ หมวกทั้งหมดยี่สิบสี่ตัว กระจกสามสิบเอ็ดตัว ดึงคันโยกไปแล้วหกตัวนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการเอาไก่เข้าชีสแล้วก็คัดแยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นของบานาน่านะครับ จะไม่มีผลเลยเนาะ ส่วนของควอตี้เนี่ยผลตื่นเต็มนะครับ ขอขยายนี่ก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายๆหน่อย เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันดีกว่าครับ เริ่มจากหกหมัดก่อนเลยนะครับ ของบานาน่านี่ผมเอาออกไปสองตัวเนาะ ไม่แน่ใจว่าสองหรือหนึ่งตัวนะครับ เมื่อวานนี้ได้ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ที่ไก่แตก ตรงนี้ผมจะทำเป็นสีฟ้าเนาะ เอาไว้สรุปข้อมูล ผลสรุปก็ตามนี้นะครับ ควอตี้เนี่ยเหมือนจะฟาร์มดีกว่านะครับ สำหรับใครที่จะฟาร์มแบบพวกไก่ตัน เอาหมวกกระจก ซี ดี เค ไปทำ วี สี่ ต่อ หรือว่าแบบแบบพร้อมขายเป็นแบบไก่ดาบคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เอาไปขายได้นะ ของที่ได้จากควอตี้มาเนี่ยก็เยอะใช้ได้เลยนะครับ ผลแล้วก็ทำพวกผลตื่นด้วยนะ แต่ของบานาน่าเนี่ยคือมันไม่กินผลนะ ปกติคนใช้บานาน่าเนี่ยจะไปเปิดคู่กับค่ายอื่นกันนะครับ เปิดแค่ฟาร์มเวลแค่บานาน่านะ ถ้าว่าเปิดคู่อ่ะ ส่วนใครที่แบบว่าอยากฟาร์มเวลก็ใช้บานาน่าได้นะครับ แบบฟาร์มพวกเวลหกหมัดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามาดูของกันชัดแล้วเนี่ย ก็คือยังไงควอตี้ก็ชนะนะครับ มีไม่หกหมัด อันนี้ก็น่าจะที่ผมเพิ่งเปิดใหม่ไปนะ ส่วนตัวที่แบบเวลไม่ตันเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่ผมเอามาแทนนะครับ ถ้าผมไม่นับตัวนี้ไป ตัวนี้แบบลบเลยนะ แล้วก็ของบานาน่าด้วยที่ผมแบบเปิดใหม่ไปเมื่อวานนี้เนาะ เนี่ยตัวที่ยังไม่มี ซี ดี เค เนี่ยผมเพิ่งเปิดใหม่เลย นี่นะ ตัวที่เพิ่งมี ซี ดี เค เนี่ยผมเพิ่งเปิดใหม่เมื่อวานเลยครับ ผมขอลบทิ้งไปนะ ถ้าไม่นับตรงนี้เนี่ยยังไงควอตี้ก็ win กว่าอยู่ดีนะครับ เพราะว่าควอตี้เนี่ยกินผลแล้วก็ทำผลตื่นนะครับ ส่วนหมวกกระจกนี่ไว้ใจควอตี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าหาได้เยอะมากนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้ควอตี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ใต้คำอธิบายของผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องทางการซื้อควอตี้ให้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะ สำหรับใครที่อยากได้มาเปิดไก่ตันนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูกันก่อนดีกว่าครับ นี่นะครับควอตี้ใครจะเอาก็กดลิงก์ได้เลยนะครับ ใต้คำอธิบายเหลืออยู่ไม่กี่คีย์แล้วนะ แต่คือตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ยี่สิบสองนะครับ ราคาก็เท่านี้เลยเป็นรายเดือนนะครับ ส่วนบานาน่าเนี่ยเว็บนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ บานาน่าเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นพวกฟาร์มเวลนะครับ แล้วก็ทำเผ่านะ เพราะว่าทำเผ่าของบานาน่าเนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับ พวกทำพวกเผ่ามังกร เผ่า วี สี่ อะไรพวกนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ